ผม เดี๋ยวก็มาดูครับว่าจะได้แบบไหนนะครับผม ชิ้นงานก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับ ได้ประมาณนี้เลยเท่าที่ผมถือเลย อันนี้ก็เป็นน็อตนะครับผมน็อตที่แบบว่าผมได้ซื้อมานะครับ อันนี้ก็จะมาลองวางดูนะครับ ผมก็มันจะทำเหมือนแบบบานพับอะครับผมแต่ว่าการที่ผมจะทำบานพับเนี่ยครับผมก็ไม่ได้ซื้อบานพับมาโดยตรงนะครับ ผมก็ใช้วิธีการทำเองเนี่ยแหละครับโดยการใช้น็อตแปลงเนี่ยครับผม นี้ผมก็จะทำการเชื่อมครับเหมือนเชื่อมพอกเติมเนื้อให้เนื้อมันขึ้นมา เพื่อตอนน็อตหมุนรอบตัวมันจะได้ไม่มีการติดขัดนะครับผมก็จะเชื่อมอยู่4ปุ่มประมาณนี้ครับส่วนลักษณะการที่เชื่อมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเหมือนกับหนุนให้น็อตตัวกลางมาลอยตัวขึ้นนะครับเพื่อที่จะน็อตตัวกลางมันก็จะหมุนได้รอบตัวนะครับผมก็จะประมาณนี้ครับลักษณะงานนะครับผม ต่อมาเราก็มาทำการเชื่อมแท็กเลยนะครับเชื่อมแท็กเพื่อที่จะประคองน็อตก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยเชื่อมเต็มทีหลังนะครับผม ก็จะแท็กตามปลาย2ตำแหน่งนะครับที่เราได้ทำการทำไว้นะครับผม ก็ใช้ประแจ แบะบีบไว้แบบนี้ครับแล้วก็เคาะครับ